ขอเพียงแค่ได้กินปลาชนิดนี้ ถือว่าโคตรคุ้มแล้วครับนานะมันคือปลาอะไร เชิญนานะรับชมในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีน้าทุกๆคนนะครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมรับชมคลิปวิดีโอน้ำบานออนไลน์ แล้วก็เข้ามากดไลค์แล้วก็ร่วมคอมเมนต์พูดคุยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันโดยตลอดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้เข้ามาติดตามนะครับ ก็กรุณานะครับ ขอความกรุณาช่วยกดติดตามแล้วก็ ช่วยกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับน้ำบานออนไลน์ทีวีจะได้นะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับโอเคครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาร่วมกันปักเบ็ดนะครับ มาร่วมกันปักเบ็ดในแม่น้ำนะครับ แล้วก็ เบ็ดที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเบ็ดปักธรรมดานี่แหละนะครับ เบ็ดปักธรรมดานะครับ แล้วก็ มันจะมีอยู่จำนวน50หลังนะครับ50หลัง แล้วก็ลูกเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นลูกปลาหมอนะครับ ลูกปลาหมอ ก็ เดี๋ยวเรามาร่วมรับชมไปด้วยกันปัญหาที่เกิดขึ้นนะตอนนี้คืออากาศมันหนาวนะครับ อากาศมันหนาว แล้วก็ไม่รู้ว่าอากาศหนาวๆแบบนี้ปลาจะกินหรือเปล่านะครับปลามันจะขึ้นมากินหรือเปล่ายังไงก็ร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ผมจะได้ตัวหรือว่าผมจะแห้วหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาร่วมรับชมไปด้วยกันครับ วันนี้นะครับ ใช้เรือไม้นะครับ ใช้เรือไม้ เรือพลาสติกไม่ใช้นะครับ เพราะว่า พายลำบาก พายขวานะครับ กวักสองทีต้องรีบมากวักซ้ายอีกแล้วนะครับ สู้เรือไม้ไม่ได้นะครับ เรือไม้ไม่ได้ การทรงตัวเรือไม้ดีกว่านะครับ <coughs> เบ็ดลงน้ำละ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น คิดให้ได้ปลาก็ต้องได้ปลานะครับ โอเคครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่อีกอย่างนึงคือวิธีหนึ่งคือเราจะไม่ปักเบ็ด ให้ออกมาไกลฝั่งนะครับเราจะปักให้ลูกเหยื่อเราเนี่ยนะครับ อยู่ห่างจากฝั่งนะครับประมาณ1ฟุตนะครับประมาณ1ฟุตโดยประมาณนะครับเพราะว่าช่วงหน้าหนาวช่วงหนาวๆเนี่ย ปลามันจะไม่ขึ้นมาอยู่ห่างจากฝั่งเลยนะครับมันจะอยู่บริเวณข้างๆฝั่งนะครับ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการใส่เบ็ดในช่วงอากาศหนาวๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เพราะช่วง หนาวๆเนี่ยนะครับ ปลาจะไม่ค่อยออกมาห่างจากฝั่งสักเท่าไหร่ นะครับมันจะขึ้นอยู่ ไม่ไกลจากฝั่งมากนะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่นำมาบอกต่อนะครับ ครับนานาก็ปักเบ็ดมาจนเพลินเลยนะครับเพลินเลยเวลามาแล้วนะครับก็ บ่ายโมงครึ่งนะครับเลยเวลาที่ต้องกินข้าวนะครับก็พักก่อนนะครับพอดีเบ็ดเหลืออีกประมาณ10กว่าหลังนะครับก็เดี๋ยวจะมากินข้าวกันนะครับกับข้าวในวันนี้นะครับวันนี้เอาข้าวเหนียวมานะครับข้าวเหนียวห่อนะครับ แล้วก็ ผัด หน่อไม้ดองนะครับผัดหน่อไม้ดอง แล้วก็ กุนเชียงนะครับกุนเชียง ที่ขาดไม่ได้เลย แหนมครับ แหนมห่อ โอเคครับนาๆเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับ พอปักเบ็ดเสร็จ เราก็จะล่องกลับ แล้วก็จะมาเจอกันอีกทีตอนเช้านะครับ ผมจะมัดเซฟไว้ตลอดนะครับ เพื่อป้องกันการหลุดนะครับ อยู่ในป่า กินอะไรก็อร่อยครับ มาหากิน มีอะไรมากินก็อร่อย โอเคครับเรียบร้อยแล้วกินข้าวเรียบร้อย ลุยต่อครับ มัดเซฟทิ้งไว้ครับ ป้องกันการถูกถอน เพราะบางทีดินมันอ่อนครับ ลูกปลาหมอครับ นี่ครับ จะปัก ไม่ไกลจากฝั่งนะครับ ประมาณ1ฟุตนะครับ ลูกปลาเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวเหมือนเดิมเลย นะครับ นี่นะครับ ลูกปลาหมอ หนาวๆแบบนี้ไม่จำเป็นต้อง เกี่ยวให้ไกลจากฝั่งนะครับ เกี่ยวใกล้ๆฝั่ง โอเคครับ โอเคครับนานะก็เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะครับ ปักเสร็จแล้วนะครับ หลังนี้หลังสุดท้าย พอหมดจากหลังนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ พายเรือกลับนะครับ นี่ลูกปลาหมอนะครับ พอหมดจาก หลังนี้นะครับ เสร็จจากหลังนี้แล้วก็จะพายเรือกลับนะครับ ถ้าเกิด มันมีจังหวะนะครับ หรือจังหวะที่ปลามันกินก็เดี๋ยวจะ ถ่ายให้นานาได้รับชมกัน แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ เรามาเจอกันอีกทีตอนเช้า เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันว่าผมจะแห้วหรือว่า ได้ตัวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมรับชมไปด้วยกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ มาถึงแล้วนะครับ หลังแรกก็ ฟาวเลยครับ เปิดหัวหลังแรกก็ไม่กิน ไม่สงสัยเป็นเพราะว่าอากาศมันหนาวครับ อากาศมันน่าจะเย็น เปิดหัวหลังแรกก็ไม่กินปลาแล้วครับ <laughs> มาเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันต่อ หนาวครับ ลุ้นต่อไปครับ10 กว่าหลังแล้วครับ ลูกเหยื่อยังไม่หมดเลยครับ สงสัยหนาวเกิน ปลาเลยไม่ขึ้น10 กว่าหลังแล้วครับนะ ทุกท่าน ยังไม่เจอตัวเลยครับ เหยื่อไม่หมดเลยครับ สงสัยไม่ขึ้นกินนะครับ หนาวเกิน โอเคครับเบ็ดยังไม่หมด ลุ้นต่อไปครับ จะว่าไม่มีตัวก็ไม่ได้นะครับ มีครับมีตัวมากินอยู่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวครับ นี่ครับ ปลากดครับ เกือบจะขาดอยู่เหมือนกันริมฝีปากแล้วนะครับ เนี่ยปลากด มีมาให้เห็นชื่นใจอยู่ ลุ้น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  มาแล้วครับ เห็นไหมครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับนะ โอ้ได้แล้วครับ โอ้คิดว่าจะพลาดครับ โอ้คิดว่าจะไม่มีแต้มให้นานาได้รับชม เฮ้ย มาแล้วครับ ปลาพวง คิดว่าจะไม่มีแต้มให้นานาได้รับชมซะแล้วครับ นี่นะครับพวงชมพู มันจะชอบอยู่ตามถ้ำตามหินตามแหล่งน้ำไหลนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ปลาชนิดนี้นี่กินได้ทั้งเกล็ดเลยนะครับ กินได้ทั้งเกล็ดเกล็ดมันจะกรอบมากนะครับ นี่ นะครับ ปลาบูครับนะ นี่ครับ ปูแดง ปักเบ็ดมา2 งวดนะครับ เพิ่งจะเจอปลาบูนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ตั้งแต่ที่มีปลากดมาในแม่น้ำ นะครับ ก็ปลาบูนะครับพวกนี้แทบจะหาตัวไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับเจอละ1ตัวได้อีกตัวแล้วครับอีกแต้มหนึ่งครับแต้มที่3บูแดงครับ ปลาอะไรติด อ๋อ มาอีกตัวแล้วครับ บูครับ อีกแต้มหนึ่งนะครับปลาบู นี่ สวยแล้วครับตัวนี้2ตัวแล้วครับปลาบู ไม่รู้ว่าปลาอะไรลุ้นไปด้วยกันครับ เห็นหนวดเลยครับ เนี่ย เจ้านี้นี่ถ้า น้ำขึ้นนี่นะครับจะกินดีมากเลย ให้หมดแรงกัน ตัวเครื่องอยู่ครับ นี่ครับ กดเหลืองครับ สวยๆ ก็มีน้องท่านหนึ่งนะครับที่เป็น FC นะครับเขาบอกว่าอยากขอปลากด ถ้าพี่ได้ปลากดเนี่ยนะครับ ก็รบกวนผมขอเอาไปต้มกินหน่อยโอเคเดี๋ยวผมจัดให้ได้ละนะครับปลากดนะครับ ฝากให้FC หน่อยนะครับ ชื่อน้องเซนนะครับ นี่นะครับคอยติดตามน้ำบานออนไลน์ตลอดแล้วก็คอยคอมเมนต์ให้ตลอดนะครับโอเคครับนี่ ตัวนี้เลยเดี๋ยวเอาไปให้ครับ เสียดายครับ ไม่ได้มาเลาะตอนกลางคืนก็อย่างนี้นะครับ นี่ครับ อีกแล้วครับ เบ็ดปักปลาช่อนเบอร์20เลยครับ ไม่ได้มายามกลางคืน นี่แหละครับ ไม่ได้ตัวสักทีนะครับ เจอของใหญ่ นี่แบบ กระชากน่าจะกระชากทีเดียวแหละครับ น่าจะเป็นปลาพวงครับ น่าจะเป็นปลาพวง พวกนี้แรงเยอะครับ เสียดายครับ โอเค นี่ครับ เลย มันไม่ใช่ของเราครับ ไม่เป็นไร โอเคครับนะก็ กลับมาจากการปักเบ็ดเรียบร้อยตอนนี้ถึงท่าเรือแล้วนะครับก็เสียดายนะครับหลังสุดท้ายที่ไม่สามารถเอาตัวได้นะครับ ขนาดเบ็ดปักปลาช่อนนะครับเบ็ดปักในเบอร์20มันยังลาเลยนะครับเหยียดเลยอย่างที่นานาได้รับชมไปนะครับก็ ปักเบ็ดไป50หลังนะครับ50หลัง เป็นอาจจะสืบเนื่องด้วยเพราะว่ามัน หนาวนะครับมันหนาวแล้วก็ปลาก็เลยไม่ขึ้นกินนะครับไม่ขึ้นกินข้างฝั่งไม่เจอหน้าปลาช่อนนะครับไม่เจอหน้าปลาช่อนเลยนะครับแต่ ที่เซอร์ไพรส์นะครับที่เซอร์ไพรส์มากกว่าการได้ปลาช่อนก็คือ การได้ ปลาพวงนะครับการได้ปลาพวงนะครับปลาพวงนี่รสชาตินี่สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับปลาพวง นี่นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับโลกว่านะครับก็รสชาติมันดีนะครับบอกว่ารสชาติดีแถมเกล็ดยังนุ่มๆกรอบๆนะครับมันกินได้ทั้งเกล็ดนะครับถ้านานะท่านไหนที่ยังไม่เคยลองนะครับยังไม่เคยลองกินปลาพวงเนี่ยนะครับหรือปลาเขียวเนี่ยนะครับภาษาพื้นบ้านผมเรียกว่าปลาเขียวเนี่ยก็ลอง ติดต่อไปทางพวกพานที่เขาหาปลาบนปลาภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ พานแถว แม่น้ำนะครับผมใช้คำว่าพรานปลาแม่น้ำดีกว่านะครับเพราะว่าเขาจะรู้ดีนะครับเขาจะรู้ดีว่าเนื้อปลาพวงเนี่ยนะครับรสชาติมันดีขนาดไหนแล้วก็ในโซนทางภาคใต้นะครับแถวเบตงเขาก็เพาะเลี้ยงกันนะครับแถวเบตงเขาก็เพาะเลี้ยงกันนะครับแล้วก็โลนี่ราคาหลายตังเลยนะครับและรสชาติดีนะครับรสชาติดีนะครับปลาพวงนะครับเซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับ ปักเบ็ดไป50หลังเนี่ยได้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวถือว่าคุ้มแล้วนะครับถือว่าคุ้มแล้วนะครับปลาพวงนะครับ รสชาติดีมากใครที่ยังไม่เคยลองนะครับต้องไปลองกินให้ได้นะครับแล้วจะรู้ว่ารสชาติมันดีขนาดไหนนะครับ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะต้องขอตัวกลับละนะครับหนาวครับช่วงนี้อากาศหนาวมากเลย โอเคเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับวันนี้น้าบานออนไลน์ทีวีต้องขออนุญาตลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับบ๊ายบายครับ